กราบทักทายและสบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสสิได้ย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ธรรมชาตินี่แหละ เดี๋ยวสาวทาสสิย้อนมาเนาะจ้ะ มาเก็บ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นเห็ดที่กินได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวทาสสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันว่าเห็ดที่สาวทาสได้เก็บหั้นเป็นเห็ดที่กินได้หรือบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวทาสได้ย่างได้ขับรถกาย เพราะว่าเสร็จจากเลิกงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง Hei, hei, hello. <laughs> เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าอยู่ในต้นโฮกพี่น้อง ต้นโฮกอาจจะมีเห็ดไข่มุก แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นโฮกน่ะหมายถึงว่า อันนี้เฮ็ดน้ำชาได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เฮ็ดน้ำชาได้เนาะ นี่สาวทาสจะมาเก็บเอาไปตากแห้งอยู่นี่ นี่ เก็บทำน้ำชาได้เนาะจ้ะพี่น้อง หอม มีความหอมพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสจะมาเก็บ สาวทาสกวาดสายตาเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องว่า ได้ยินเพิ่นว่าเห็ดออกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวทาสหั้นบ่ทันได้ฮู้เลยว่าเห็ดที่ออกหั้นเป็นเห็ดอีสังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวทาสก็สิย่างไปเบิ่ง เพราะว่าสาวทาสเคยได้เก็บแถวๆนี้ สาวทาสเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเมืองที่สาวทาสอยู่เนาะจ้ะ ซุนดอนซาดา อยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้ะ ให้สาวทาสแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสนั้นได้เสร็จจากงานแล้วกะสิกลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง และมีหมู่เพิ่นส่งเม้นมาบอกว่าเห็ดหั้นได้ออกแล้ว สาวทาสก็เลยถามไปว่าเห็ดอีสังออก เพิ่นก็เลยเว้าออกมาว่า เห็ดเผิ้งหวานค่ะ กล้องจะสั่นแน่เนาะจ้ะพี่น้อง กล้องจะสั่นแน่เนาะจ้ะ ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เซาะกล้องสั่น มันจะเป็นเห็ดที่สาวทาสบ่ค่อยจะฮู้ปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นหลายเต็ม แต่ว่าสาวทาสจะบ่เก็บเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสจะเก็บเน้นเอาตั้งแต่เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะ ฝั่งนี้สาวทาสก็เคยเอาเนาะจ้ะพี่น้อง คนเขาจะบ่ค่อยเก็บกันดอกเนาะจ้ะ แต่สาวทาสจะเก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ มีคนเตะไปแล้วนี่ มันจะเป็นไข่เห็ดมุกเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดมุกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสสิเอาขึ้นไปโน่นนั่น แต่ว่าโซนนี้แม่นเบิดเนาะจ้ะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ เพราะว่าโซนพุ้นน่ะขึ้นออกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันใกล้จะอาจจะเป็นทั้งสองข้างทางนี้ เดี๋ยวสาวทาสสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่า เพราะว่าโซนนี้ขึ้นออกไปทางพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ สาวทาสสิให้เบิ่งออกไปโซนพุ่นแหละไกลๆ เพราะว่าโซนนี้แม่นเบิดนี่ออกไปนี่เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิพาเก็บ มีเนาะจ้ะพี่น้อง มีคนหูจักเมื่อกี้นี่เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นเซฮัลโหลเมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ เพราะว่าสาวทาสเก็บออกจากหันมานี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ สวยบ่พี่น้องสวยบ่นี่สาวทาสใส่เบิ่ง นี่สวยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสไปเก็บอยู่โซนพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเนาะจ้ะพี่น้องแล้วเก็บเลาะออกมานี้ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง นี่พี่น้อง สวยเด้ ภาพบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้องนี่ สาวทาสว่าสาวทาส เห็นเห็ดนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวทาสบ่รู้ว่าเห็ดหยังเด้อสาวทาสสิ พาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กล้องอาจจะสั่นแน่บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า สาวทาสหัน ได้ใส่ โทรศัพท์เนาะจ้ะพี่น้องมีแต่โทรศัพท์เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกจะออกเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวทาสจะบ่เสี่ยงเพราะว่ามีความแดงอยู่นี่นะเนาะจ้ะพี่น้องนี่ มันจะมีความแดงอาจจะเป็นเห็ดการ์ตูนก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องว่า เพราะว่าเห็ดการ์ตูนหั่น เห็ดการ์ตูนนั่น กับเห็ดไข่มุกจะมีความคล้ายเคียงกันมากเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่า บ่มีความมั่นใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฉะนั้นอย่าเก็บเนาะจ้ะพี่น้องคันเก็บนี่คือแบบว่า เราต้องศึกษาการกินเห็ดเนาะเก็บเห็ดเพราะว่าเห็ดมันจะคล้ายเคียงกันมากๆเลยระหว่าง อากาศนะอากาศร้อนภูมิประเทศ มันจะแตกต่างกันพี่น้องเห็ดอาจจะคล้าย เราคิดว่าเรามั่นใจแล้วแหละเราเก็บกินเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็ดที่เรากินนั้น มันมีพิษนะพี่น้อง มันสามารถทำให้ไตพังได้ต้องได้เปลี่ยนเลือดถ้าเกิดว่ากินพิษขึ้นมามันต้องได้เปลี่ยนเลือดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาส พามารับมาชมนี่ ใจเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่า มันออกจริงบ่เห็ดเนาะจ้ะพี่น้องนี่สาวทาสเคยเอาหมองนี่แต่บ่รู้ว่า เห็ดที่สาวทาสเคยเอามันสิขึ้นอยู่บ่สิออกอยู่บ่ ส่วนมากมันจะเป็นเห็ดไข่มุกนี่เห็ดไข่มุกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องแต่สาวทาสจะบ่เก็บนี่ จังซี่เนาะนี่ เต็มเลยนี่เห็ดไข่มุก นี่เห็ดไข่มุกเห็ดข้าวจี้อะนะพี่น้อง เนี่ย สิบ่กินพี่น้องสิบ่เสี่ยง เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเห็ดการ์ตูนนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ก็เห็ดไข่มุกนี่อันตรายเนาะจ้ะพี่น้องอย่าเสี่ยงเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า นี่เป็นเห็ดไข่มุก จริง แต่ว่ามันจะคล้ายเห็ดเบื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่เก็บกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีปีนี้เนาะ โอเค สาวทาสกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเหยียบดำมาลุกกุบกิบเลยพี่น้องเลย ผู้หลายแฮง หลายแท้หลายว่า ผู้กระมุกกระมิบอยู่พุ้นน่ะ นี่ งามบ่พี่น้อง สาวทาสจะเอาแต่เห็ดหินพี่น้อง เข้าไปทางพุ้นเป็นในเมืองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนตรงนี้ก็อาจสิคุ้นตากันดีว่าน้องเดนิสมาเล่นฟุตบอลบ่อยมากพี่น้อง พระเอกช่องของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้เป็นชานเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง ขับเข้าไปหั้นจะเป็นในเมืองเด้อพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ป่าเห็ดแต่ไม่ใช่เห็ดที่เราจะกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวทาสกะสิพาชมภาพบรรยากาศย้อนหลังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ กล้องสั่นแน่เด้ล่ะ รถลุยหลายลุยหลายอยู่พี่น้อง งามบ่ ภาพนิ่ง เดี๋ยวสาวทาสสิเดินไปนั่นแหละ กล้องก็จะสั่นๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ มีคนแนมสาวทาสอยู่ แต่ว่าสาวทาสน่ะบ่ได้อายเด้ อายก็บ่ได้กินแหล้วพี่น้อง อายก็อดแหละ เพราะว่าสาวทาสน่ะขับรถตอนเช้านะ สาวทาสขับรถไปอันขึ้นไปโรงแรมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขับขึ้นไปบัดนี้สาวทาสน่ะเหลือบมาเห็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน แต่สาวทาสน่ะเห็นดอกนี่แหละก่อนตอนเช้า เพราะว่าสาวทาสมาทางนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็เลยเอะใจว่า เออ หลังเสร็จจากธุระแล้วสาวทาสสิจอดเบิ่งว่ามันเป็นเห็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดนี่ นี่ ดอกแรกก็บ่นึกว่าเห็ดผึ้ง ดีใจเบิด เอ้า <laughs> พอมาดูแล้ว โอ้ย บ่แม่นเห็ดผึ้ง อุตส่าห์หลงดีใจเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งก็จะมีแค่สองหรือสามดอกที่สาวทาสได้แต่ต้นทำอิฐเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> แบบว่า เออ ก็คือว่า เดี๋ยวสาวทาสสิไปรีวิวให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้รับชมอยู่บ้านว่าสาวทาสได้เห็ดหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิกล้องสั่นแน่เท่านั้นแหละ สาวทาสเสียใจอย่างเดียวบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยแต่ก่อนน่ะมีเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งใหญ่ใหญ่ เห็ดผึ้งหวานก้านส่ำแขนแล้ว ปีนี้มันบ่ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย เดินตามซ้ายเลาะไปนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสแค่มารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่มีหยัง <laughs> เดิน เพราะว่าจริงๆนะสาวทาสนะยังเจ็บขาอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าหมู่หันชวนขึ้นไปเขา ขึ้นไปเขาทางพุ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปเขา เพิ่นก็อยากไปเก็บผลไม้ สาวทาสก็เลยบอกว่า อันนี้ก็ต้นเบือกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ต้นเบือก เบือกนี่มันสิเฮ็ดให้เห็ดออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวทาสน่ะบ่กินเห็ดพวกนี้นะ สาวทาสสิกินเห็ดเผิ้ง เอาตรงๆเลย สาวทาสสิกินแต่เห็ดเผิ้ง แต่นี่มันบ่แม่นเห็ดเผิ้ง มันเป็นเห็ดที่แบบว่า มัน บางคนว่าเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่สาวทาสน่ะบ่กล้า บ่หาญกินเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแถวบริเวณนี้ออกไปพุ้นสิหม่องทำงานสาวทาสเบิด อันนี้ก็สิเป็นเห็ดไข่มุกนี่พี่น้องนี่ แต่สาวทาสจะบ่เก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาจจะผิดพลาดได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสสิบ่แตะต้องมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลาะออกไปทางพุ้นแหละ ถนนทะลุเนาะจ้ะ นี่ สวยงามบ่พี่น้อง ได้ใส่เบิ่งนำกันเด้อนี่ เดี๋ยวสาวทาสสิจับภาพนิ่งให้เนาะจ้ะพี่น้องฮะ ภาพนิ่งให้เด้อ นี่ อันนี้ก็แม่น แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังพี่น้อง สาวทาสสิให้เบิ่ง นี่ เพิ่นฮ้องว่าเห็ดข่านี่แหละ แต่สาวทาสน่ะบ่กินนี่ นี่ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ นี่ นี่ก็แม่น นี่มันออกเป็นวงออกมานี่ นี่แม่นเบิดนี่ นี่ สาวทาสจะไม่กินเด้อจ้ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งซื่อๆ บ่อึด เห็ดอันที่บ่ต้องการ ที่สาวทาสบ่กินนะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวทาสจะเอาแต่เห็ดผึ้งใหญ่ เห็ดผึ้งหวานเท่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มา สาวทาสก็สิให้เบิ่งความสวยงาม มาเจอ นี่สวยบ่พี่น้อง นี่ คนก็จะเดินเล่นนะ จูงน้องหมาเดินเล่น โอ้ย วิวสวยพี่น้อง เสียดายอย่างเดียวกล้องสั่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสวยงามมากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สาวทาสกะสิขออำลาพาจากแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวทาสในต่างแดนแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสจะไปรีวิวเห็ดอยู่ทางบ้านให้เบิ่งเด้อจ้ะ สำบายดี สำบายดีจ้า